ลุงสุริยานิ่งนะครับ สอนไกลวาด นิ่งครับ ทั้งลำสองลำนิ่งครับ ไปแล้วครับรุ่งสุริยาจากจังหวัดหนองคายสอนไพรวาดพีพีสปอร์ตจากจังหวัดบึงกาฬนะครับจังหวัดเมืองพี่เมืองน้องวันนี้ต้องมาเจอกัน นะครับ เพราะทุกทีมทุกลำจะต้องเจอกันหมดนะครับพบกันหมด เที่ยวต่อไปนะครับเตรียมเลยนะครับ เที่ยวที่12หงส์นครกับศรีสตึกนะครับ เรือไม้กอ55ฝีพาย ครับทั้งสองลำขยับขึ้นมานะครับ ขึ้นอีกครับ หงส์นคร เบาครับเบาครับศรีสตึกครับนิ่งครับอย่าให้ไหลครับไหลแรงนะครับ ทั้งสองลำถอยอีกครับถอยอีกครับ หงส์นครถอยศรีสตึกถอยอีกครับ ทั้งสองลำเลยนะครับ ถอยอีกครับ เบาครับเบาครับ หงส์นครนิ่งครับ ศรีสตึกนิ่งครับ ขยับอีกนิดนึงครับขึ้นอีกนิดนึงครับ นิดนึงครับ หงส์นครขยับขึ้นอีกครับ ศรีสตึกนิ่งเอาไว้ครับนิ่งเอาไว้ครับ หงส์นิ่งครับ นิ่งครับทั้งสองลำ นิ่งครับ
พี่น้องกันครับ พี่น้องกัน มีทุกปี ครับเอาครับเที่ยวที่13ครับ
ทั้งสองลำไม่มีอะไรกันเนาะเอาเลยเนาะโอเคขอบคุณที่ดูแล
ไปแล้ว เอาครับเที่ยวที่13นะครับ ไม้ขอ เจ้าแม่บุญศรี ลูกน้ำน้ำแดง ท้าวศรีสุนทร วัดพระธาตุชัยภูมิ ครับอย่างนะครับก็ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็ส่ง จุดปล่อยได้เลยนะครับ
คู่ต่อไปเที่ยวต่อไปนะครับเป็นเที่ยวที่ 13 เจ้าแม่บุญศรีกับท้าวศรีสุนทรวัดพระธาตุชัยภูมิ รอประกาศผลสักนิดนะครับ
สจสุภาพรเจ้าคือบ่จอดซื่อๆบ่มีหยังลงในถิ่นในทาในหยังหรอก สจเอ็ดดี้บ่ได้มีหยังมาฝากมาหยังเลยบ่ มามือเปล่า โอ้ยบ่หันเขาทาได้บ่เนี่ยเด้อ
เบาๆมาครับ
ไหลมาเลยครับคู่ต่อไปครับ เข้ามามันฮ้อนแดดเข้ามา
ครับเส้นชัยพร้อมนะครับทั้งคู่นะครับถอยครับ ทั้งสองลำนะครับเจ้าแม่บุญศรีนะครับ กับท้าวศรีสุนทรนะครับถอยทั้งสองลำครับ ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา ขยับขึ้นครับขยับขึ้นทั้งสองลำครับ ขยับขึ้นเลยครับทั้งสองลำ
เจ้าแม่มณีลู่น้ำแดง ผงแก้วกระดิ่งทองลู่น้ำน้ำเงิน
ขยับขึ้นมาอีกครับเบาๆขึ้นมาเลยครับ นิ่งไว้ครับเจ้าแม่บุญศรีนิ่งครับ ศรีสุนทร
เจ้าที่ตรวจสอบกันว่า
เจ้าแม่บุญศรีไหลแล้วครับ
ฝีพายไหม
ถอยครับเจ้าแม่บุญศรีถอยครับนิ่งครับ
บอได้คือหยัง บอน้ำหรือบ่หยัง
ศรีสุนทรนิ่งเอาไว้ครับ
บอประท้วงเนาะ
เจ้าแม่บุญศรีถอยครับ
เอาลูกถามเลย ครับ
ถอยอีกครับ
แมน
ของแก้วกระดิ่งทองไม่ประท้วงเนาะ
ศรีสุนทรนิ่งเอาไว้ครับ
ไม่ประท้วงเข้าเลยครับ
ไหลแล้วครับศรีสุนทรไหลแล้วครับ ถอยครับเจ้าแม่บุญศรีถอยอีกครับถอยอีกครับ ศรีสุนทรอีกนิดนึงครับถอยอีกนิดนึงครับ พอครับนิ่งครับศรีสุนทรนิ่งเอาไว้ครับเจ้าแม่บุญศรี นิ่งครับ ศรีสุนทร ขยับขึ้นอีกนิดนึงครับขยับขึ้นอีกนิดนึงครับ นิ่งครับ ไหลแล้วนะครับเจ้าแม่บุญศรีครับถอยครับ บุญศรีถอยครับ ครึ่งเม็ดเลยนะครับ ศรีสุนทรนิ่งเอาไว้ครับ นิ่งครับนิ่งครับ เจ้าแม่บุญศรี ศรีสุนทร ขยับขึ้นอีกนิดนึงครับศรีสุนทรครับไหลแล้วครับแม่บุญศรีครับ นิ่งครับนิ่งครับ ไหลยาวแล้วครับไหลยาวแล้วครับแม่บุญศรีถอยครับถอยครับ ศรีสุนทรนิ่งเอาไว้ครับ อย่าให้ไหลครับอย่าให้ไหลเยี่ยมมากครับศรีสุนทรนิ่งเอาไว้ครับนิ่งครับนิ่งครับแม่บุญศรีนิ่งครับ นิ่งครับทั้งสองลำนิ่งครับ ครับ ต่อไปก็เที่ยวที่14นะครับ ไม้ขอ เจ้าแม่ธรรมเนียม แดง ของแก้วกระดิ่งทอง ลูกน้ำน้ำเงินเชิญครับ ลอยลำนะครับ
ผู้ใดเอาเด็กน้อยมาพายเรือ
เจ้าแม่ธรรมเนียมนะครับลอยลำที่กระดิ่ง
เชิญเลยครับเชิญ
ลูกน้ำแดง แก้วกระดิ่งทองลูกน้ำนะครับ
ตรวจสอบเสร็จแล้วเชิญเลย